คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆมาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะรอบปกตินะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเนาะเรามาดูผลของวันที่ห้ากันก่อนนะคะผลออก แปดหกหกนะคะแล้วก็เจ็ดหกนะคะเพื่อนๆหกหกไม่เข้านะคะต้องไม่ได้เจาะเลขเบิ้ลเลยเนาะส่วนเจ็ดหกนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูด เลขเจ็ดนะคะก็เข้าเจ็ดหกเนาะเข้าแต่เลข รูดนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะเพื่อนๆรูดเจ็ดเข้าเจ็ดหกเนาะเรามาดูของวันที่หกเดือนพฤษภากันต่อเลยเนาะเลขในตารางนะคะเลขสอง เก้า แปด ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ดนะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางค่ะเพื่อนๆ เด่นเด่นศูนย์กับเด่นห้านะคะต้องมีมาฝากเลขละสามชุดนะคะเพื่อนๆเลขศูนย์มีศูนย์ สองนะคะศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้านะคะเพื่อนๆเลขห้ามีห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า เก้านะคะตัวกันค่ะจะเป็นเลขแปดนะคะ มีแปด ศูนย์ แปด สี่นะคะ แปด เจ็ดค่ะส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆมีสอง ห้า สี่ เก้า เจ็ด สี่นะคะตัวสุดท้ายก็คือเก้า สองนะคะเพื่อนๆท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะสำหรับสายวิ่งรูดวิ่งเลขศูนย์รูดเลขห้านะคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะต้อมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย